ความสมดุลของเต๋าหมายถึงว่าความสมดุลที่รับการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ธรรมชาติสร้างทุกอย่างให้มีหยินกับหยางให้มันสมดุล แต่ไม่ใช่สมดุลแบบนิ่งๆนะ สมดุลที่มีการเปลี่ยนแปลง ถ้านี้เพิ่ม เดี๋ยวอันนี้ก็จะลด ในความสมดุลน่ะมันก็จะมี สมดุลในระบบ นิเวศของโลก สมดุลในระบบ สังคม สมดุลในระบบนิเวศภายในของเราเอง บางทีเราอยู่ข้างนอก สิ่งแวดล้อมสมดุลแต่ข้างในของเราอ่ะจิตใจอ่ะ ไม่สมดุล ร่างกายไม่สมดุล หมอจีนเขาถึงมีคำพูดที่เลื่องลือบอกว่าถ้าคุณรู้สึกตัวเองป่วย เป็นเพราะว่าร่างกายไม่สมดุล ทำให้ร่างกายกลับมาสมดุลซะ อย่างเช่น สิ่งที่คุณกินอยู่บนโต๊ะเนี่ยอะไรที่คุณชอบอย่ากิน อะไรที่ไม่ชอบกินเยอะๆกินเนื้อ ไม่ชอบผักคุณก็เจอเนื้อในโต๊ะอย่ากิน <laughs> กินแต่ที่คุณไม่ชอบคุณชอบกินของหวานคุณก็เลิกกินของหวานซะแล้วกินอย่างอื่นประพฤติตัวก็เหมือนกันถ้าหากว่าคุณทำงานหนัก คุณก็กลับไปทำตรงกันข้ามมันซะคือพักผ่อนหรือคุณมัวแต่พักผ่อนคุณก็ต้องกลับมาออกกำลังกาย เมื่อไหร่ร่างกายเราปรับสมดุลปุ๊บเดี๋ยวร่างกายมัน auto heal